หนูแล้วหนูอยากกินอะไรจ้า หนูหิวเหรอ งั้นหนูจะกินอะไร น่าจะเป็นลูกคนเล็กคือไอ้ดีเทลหนูเป็นยังไง แล้วผมก็ถามส้มส้มดีเทลเหรอ ส้มบอกเปล่า ดีเจม ผัวมัน หนูอยากกินอะไร หนู หนู หนูหิวเหรอ หนูหิว โคตรนาโชเลยเนี่ย อร่อยโคตรว่ะอันเนี้ยเนี่ย ไอ้ว่าอร่อย เอาตามความจริงนะ
อร่อย
ไม่น่าเชื่อนะ
ถ้ากรอบๆอ่ะอร่อย
ต้องทำให้กรอบอ่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาที่ออฟฟิศเรานะครับ แล้วเราจะทำกับข้าว แต่ว่าผมเพิ่งกินข้าวมาตอนเที่ยงนะครับ มันก็เลยตอนนี้เริ่มเย็นแล้วแหละ แต่ผมเป็นคนที่กินข้าวอ่ะ คนชอบคิดว่าที่แบบน้ำหนักผมขึ้นเนี่ย เพราะว่าผมกินข้าวเยอะใช่ไหมไม่ใช่เลย แต่ผมชอบแบบเครื่องดื่ม น้ำอัดลมอะไรเงี้ยบ่อย ขนมอะไรเงี้ย แต่ตอนเนี้ยผมกับทีมงานก็อยากกิน แต่ทุกคนก็เหมือนแบบหิวอะแต่ยังไม่อยากกินอะไรหนักมาก แต่ว่าผมมีอาหารทานเล่นที่ผมคิดว่าผมอยากทำและบ้านผมอยู่ใกล้เซเว่นมาก แล้วผมเชื่อว่าบ้านทุกคนก็อยู่ใกล้เซเว่นอะมันคงไม่มีที่ไหนที่ไม่มีเซเว่นอะน้อยมากอะใช่ปะแต่วันนั้นไปแบบต่างจังหวัดอะไรทุกซอกทุกมุมมีเซเว่นหมดเลยนะเราไปเขาใหญ่มาเนี่ยหาเซเว่นง่ายมาก ผมก็เลยคิดว่าวันนี้ผมอยากจะทำเมนูที่เราประยุกต์เอง แต่ว่ามีรสชาติที่อร่อยและทำง่าย ผมก็เลยจะมาซื้อ DAIRYGOLD MIXX จะเป็นชีสแผ่นนะครับที่รวมชีสสองชนิดเข้าด้วยกันมอสซาเรลล่าชีสครับหนึ่งในชีสโปรดผม แล้วก็เชดดาร์ชีสชีสโปรดผมเลยครับอันนี้สองชีสที่ผมว่าชีวิตผมจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีสองชีสนี้ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อ DAIRYGOLD MIXX ที่เป็นชีสแผ่นเนี่ยรวมสองชีสเนี่ยเอามาทำเมนูกัน เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีอะไรอยากกินในเซเว่นบ้างแล้วเดี๋ยวผมจะเอา DAIRYGOLD MIXX นะครับเป็นแผ่นชีสเนี่ยมาประยุกต์ทำแล้วก็เขาเรียกว่าอัปเกรดเมนูปรับแต่งเมนูนะครับให้อร่อยและทีมงานผมและผมเนี่ยก็ได้กินกันอย่าง happy วันนี้ผมมีเรื่องตลกมากๆไอ้เจมคือตากล้องเรานะ วันนี้ส้มอ่ะมันคุยแบบหนู แล้วหนูอยากกินอะไรจ้า หนูหิวเหรอ งั้นหนูจะกินอะไร ส้มมีลูกสองคนคือดีไซน์คนโตและดีเทลคนเล็ก ผมก็คิดในใจว่าไม่น่าใช่ดีไซน์ เพราะถ้าเป็นดีไซน์อะส้มคงไม่คุยปัญญาอ่อนแบบนี้หรอก น่าจะเป็นลูกคนเล็กคือไอ้ดีเทลหนูเป็นยังไง แล้วผมก็ถามส้มส้มดีเทลเหรอ ส้มบอกเปล่า ดีเจม ผัวมัน หนูอยากกินอะไร หนู หนู หนูหิวเหรอ หนูหิว วันนี้นะครับผมก็มาถึงเซเว่นแถวบ้านผมแล้วนะครับ เราจะซื้อ DAIRYGOLD MIXX นะครับ เราจะเอามา mix กับเมนูในเซเว่นนะครับทำให้เมนูในเซเว่นอร่อยขึ้นยิ่งกว่าเดิมอีก ถึงจะต่างกันสุดขั้วเลยนะ แต่ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมจะทำให้ mix แล้วเนี่ยลงตัวสุโค่ยเลยครับ ไปซื้อของกันดีกว่า เรียบร้อยแล้วครับไปกลับบ้านกันดีกว่าครับท่านผู้ชมแสงเข้าตาหมดแล้วเนี่ยวันนี้เราได้ของเรียบร้อยแล้วนะครับผมได้เนี่ย Pringles กับ Lay's Stax มานะครับอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นนาโชที่ไม่ได้ใช้ตอร์ติยาสเราจะใช้ DAIRYGOLD MIXX ประยุกต์ทำให้อร่อยขึ้นนะครับทาโร่นะครับทุกบ้านขาดไม่ได้นะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็มีบาร์บีคิวไก่มีข้าวหน้าหมูเกาหลีที่ผมชอบมากแล้วก็มีเบอร์เกอร์ไก่ย่างนะครับอ่ะเริ่มมาเลยเอาเมนูอะไรก่อนอ่ะเรามาเป็นเซตไก่ดีกว่าเดี๋ยวเราจะต้องเข้าเวฟนะครับอ่า DAIRYGOLD MIXX ขาดไม่ได้นะครับคือหนึ่งซองเนี่ยจะมีชีสอยู่สองแผ่นท่านผู้ชมและชีสหนึ่งแผ่นเนี่ยจะมีสองชีสนะครับชีสมอสซาเรลล่ากับเชดดาร์ชีสที่ผสมกันอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับถือว่าเราคุ้มค่านะเราได้รสชาติชีสสองชนิดในแผ่นเดียวเลยมอสซาเรลล่าก็จะเป็นรสอ่อนๆหน่อยนะครับชีสยืดเยิ้มๆส่วนเชดดาร์ชีสก็จะเป็นรสชาติที่เข้มๆนะครับหอมนุ่มอย่างแรกเลยที่ผมรู้สึกว่าชีส DAIRYGOLD MIXX ดีนะคืออาจจะเป็นความชีสยืดของมอสซาเรลล่าเนี่ยที่ทำให้แบบแกะออกมาง่ายไม่ได้ฉีกขาดนะครับเราจะใส่สองชั้นนะครับชีสเข้ากับทุกอย่างท่านผู้ชมอาจจะฟังดูเหมือนไม่เข้าเข้ากับทุกอย่างเราต้องครอบไปนะท่านผู้ชมไม่งั้นขนมปังมันจะไม่นุ่มเอาไฟปานกลางก็ได้ไฟสูงก็ได้นะครับคนบางคนอาจจะดูแล้วรู้สึกว่าแบบโอ้โหมันไม่ได้ต้องใช้ความคิดอะไรเลยนะครับใช่ครับบางทีเราก็ไม่ได้อยากใช้ความคิดอะเราทำงานเราทำอะไรมันเหนื่อยหลายๆอย่างผมคิดว่าทุกวันนี้อะไรที่บางครั้งบางคราวมันอยากสบายอยากชิลกันผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะเป็นเพราะว่าอะไรรู้ว่าที่ผมทำคลิปแบบนี้บางคนไม่ไม่ค่อยแบบชอบแต่ผมบอกเลยว่าทุกครั้งที่ผมทำคลิปอะคนบอกว่าหิวมากอยากกินแต่ตอนนี้มันเที่ยงคืนแล้วตอนนี้เพิ่งมาดูคลิปสองทุ่มแล้วอย่างเงี้ยแล้วแบบไม่รู้จะกินอะไรก็ต้องทำบะหมี่สำเร็จรูปกินบางทีก็ต้องแบบไปหาข้าวในตู้เย็นกินผมก็เลยคิดว่าเออทำไมถ้าบางทีดูคลิปผมอยู่แล้วอยากกินอาหารแบบที่ผมทำอ่ะในช่วงเวลาที่แบบมันออกไปซื้อยากหรือว่าโอ้โหหิวตอนก่อนดูบอลอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหิวดึกๆอ่ะเซเว่นเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงท่านผู้ชมไปซื้อของพวกนี้มาทำอย่างน้อยก็ยังได้เป็นรสชาติที่เออเรามาประยุกต์มาอะไรทำกันผมว่ามันมันเป็นประโยชน์ซื้อติดบ้านไว้ยังไงก็ปลอดภัยอ่ะไม่อดตายแน่นอนอ่ะ เรามาชิมกันนะครับคราวนี้เราทำไก่ก่อนอันนี้อบก่อนทีนึงเอาออกมาแล้วเดี๋ยวใส่ชีสเดี๋ยวเราจะทำไปกินไปนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมว่าต้องอบก่อนอยู่ดีแล้วเดี๋ยวค่อยเอาชีสมาวางแล้วอบอีกทีนึงอันนี้ผมว่าเข้าอันนี้ผมว่าผมจะห่อเอาคือมันไม่ใช่ว่าแบบมันมีความสำคัญนะมันไม่ใช่อยู่ดีเราแบบโอ้โหเฮ้ยเอาชีสโปะได้ทุกอย่างอ่ะมันคือเราห่อได้ด้วยนี่นะส้ม นี่นะครับแล้วก็ไปอบ อันนี้ไฟปานกลางนะท่านผู้ชม นาทีหนึ่งเรามากินเบอร์เกอร์ก่อนดีกว่ากัดไม่ถูกเลย อือหืออือหือใครบอกไม่เข้าโคตรเข้าอืมชีสเขาหนึบจริงเนี่ย เว้ย หนึบมาก นี่น่าดูดีมาก วันนี้งานเราเยอะมากท่านผู้ชม การทำแบบนี้บางทีก็อร่อย คนชอบคิดว่าผมกินของโอ้โหกินแต่ของไฮโซอาหารฝรั่งจริงผมก็กินธรรมดาเหมือนทุกคนเนี่ยแหละท่านผู้ชม ผมชอบบางทีไปตีกอล์ฟคนอื่นเขาไปกินภัตตาคารกินอาหารกันต่อนะ ผมไม่นะผมกับเดียขับรถกลับบ้านไปซื้อของที่เซเว่นกันแล้วหลายอย่าง แล้วเหมือนไม่ได้แบบของผมของเดียนะ จะเป็นเหมือนแบบเอาข้าวสักสี่ห้าอย่าง มีแบบของกินเล่นก็เกี๊ยวซ่าบ้างน่องไก่บ้างนู่นนี่แคมชีสอะไรเงี้ยแล้ววางตรงกลางแล้วกินด้วยกันแล้วก็แบบมีซอสทำนู่นนี่เอามาทำแบบนี้แหละ เป็นเรื่องปกติถ้าผู้ชมจะคิดว่าแบบโหพี่รายการพี่นี่เอาแต่พวกอย่างนี้มามันดูง่ายไม่พี่เชื่อผมเถอะผมว่าอันนี้อร่อยแบ่งทีมงานด้วยเจมาว่าอันเนี้ย ด้วย ดูดิ แต่ชีสเขามีความนุ่มนวลมากแบบ texture เป็นผ้าไหมเลยอะอร่อยมาก แล้วรสชาติเชดเดอร์เนี่ยชัดส่วนความนุ่มความยืดของมอสซาเรลล่านี่ก็มา เรื่องจริงทำพิซซ่า toast อะท่านผู้ชมซื้อขนมปังฟาร์มเฮาส์ทั่วไปอะเอาแผ่นมาวางบนจานสมมติเนี่ยนี่คือขนมปังนะวางแผ่นหนึ่ง แล้วซื้อซอสมะเขือเทศ ถ้าไม่อยากซื้อก็ไอซอสมะเขือเทศบีบก็ได้ก็บีบใส่นะแล้วก็เอาหัวหอมมาตัดเป็นวงกลม แล้วก็พริกหยวกโรยใส่มีแฮมก็ตัดใส่ แล้วก็ผงออริกาโน่ที่ผมเชื่อทุกคนสั่งพิซซ่าต้องมีอยู่ในตู้เย็น เอามาโปรยนิดนึง แล้วก็เอาชีส DAIRYGOLD MIXX เนี่ยวางข้างบน เอาเข้าไปเวฟ หรือว่าตู้เตาอบ หรือว่าหม้อทอดอะไรน้ำมันอะไรก็ได้ แต่เวฟก็ได้ง่าย อร่อยเลย อันนี้ผมให้ สี่ ดาวครึ่งเต็ม ห้า อร่อยจริงๆ เอางี้ว่าผมให้คะแนนแบบละผมจะให้คะแนนสองแบบเต็มห้าเออเต็มสิบแล้วกันด้วยตัวของมันเองและ
อ่า
ใส่ DAIRYGOLD MIXX อันเนี้ยที่ผมเลือกเนี่ยผมเคยกินมาหมด อันเนี้ยด้วยตัวมันเองอ่ะผมให้สี่ใส่ DAIRYGOLD MIXX ผมให้ สี่จุดห้า เพิ่มขึ้นมาจุดห้าก็รวมกันเป็น แปดจุดห้า อร่อยมาก ผมให้คะแนนจริงนะ เต็ม สิบ ด้วยตัวมันเอง สี่ พอเพิ่ม DAIRYGOLD MIXX ให้ สี่จุดห้า รวมกันเป็น แปดจุดห้า อร่อยมาก อันนี้ด้วยตัวของมันเองผมให้ห้าเพราะไก่เนี่ยอร่อยมากใส่ DAIRYGOLD MIXX เข้าไปผมก็ให้ห้า
สิบเลยเหรอ
มันดีอยู่แล้วแล้วเพิ่มของดีมันก็ห้าเท่ากันอ่ะห้าแบบมันอร่อยขึ้นอ่ะจะให้เป็นสี่ก็ไม่ได้ห้ามันก็ห้ามตัวมันเองอร่อยอยู่แล้วใส่นี้มาอร่อยก็คือสิบเลย แล้วก็ผมจะเอาอันนี้มาประยุกต์ด้วยของที่เรามีอันนี้ไม่มีในเซเว่นนะแต่ผมจะใส่อ่ะเพราะว่าอะไรรู้ว่าเพราะท่านผู้ชมถ้าหมูท่านผู้ชมจะทำอ่ะท่านผู้ชมลองทำได้ที่บ้านผมเชื่อว่าท่านผู้ชมมีส่วนผสมอย่างอื่นแล้วก็มาใส่ได้นะครับอันนี้เราใส่ Pringles รส sour cream ก่อนนะครับโปรยไปทั่วๆแล้วก็ใส่รสเลสแต็กกุ้งลงไปด้วยนี่เห็นไหมเราทำให้คนเขารักกันได้แล้วก็ของโปรดส้มใช่ไหม Texas Barbecue
เอาเลยเหรอ
ระหว่างนี้ส้มแกะเดี๋ยวผมจะทำให้นะท่านผู้ชมเราจะผมมีวิธีนี่ชีสเนี่ยดีมากพับแล้วไม่ขาดเพราะว่ามีมอสซาเรลล่าแน่นอนเดี๋ยวเราจะใช้มีดนี่อย่างนี้ เพราะว่าเป็นชิ้นแบบนี้นะท่านผู้ชม หรือว่าจะวางแบบนี้ก็ได้ อันนี้เราจะเอาเนี้ยเข้าไปเวฟนะครับ แต่ไม่ต้องเยอะนะท่านผู้ชม เพราะว่า เลสแต็กกับพิงโก้มันกรอบอยู่แล้วไฟกลางนะครับเดี๋ยวให้ส้มสับอันนี้นะ อันนี้เป็นฮาลาปิโยดองนะครับ จะเป็นเหมือนแบบคล้ายๆพริกหยวกดองโอเคท่านผู้ชม โคตรนาโชเลยเนี่ย แล้วก็เอาพริกเอฮาลาปิโยเนี่ยโปรยนะครับฮาลาปิโยดองเนี่ยถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะท่านผู้ชม แล้วก็ซอสศรีราชาโรยหน้าโรยให้หน่อยกินก่อนดูนะ
อืมหอม
อร่อยโคตรว่ะอันเนี้ย เนี่ย ของดีเลยอันเนี้ย
อืม อืม
สุดอร่อยตรงที่มันมีสามรสด้วยพริกฮาลาเพโญจะให้ความแบบไม่รู้สึกว่าซื้อเซเว่นมาผมจะพิสูจน์อะไรอย่างปกติเราชีสแผ่นมาทำนาโชมันจะแข็งต้องกินตอนร้อนไม่ร้อนแล้วไม่อร่อยจะดูว่า DAIRYGOLD MIXX เพราะเขามีมอสซาเรลล่าชีสอาจจะช่วยไหม หมูย่างเนี่ยเราเวฟก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ชีสอ่าท่านผู้ชมเย็นแล้วมาดูกัน อืมชีสนุ่มอยู่ไม่เย็นแล้วนะท่านผู้ชม ยังไม่ร้อนเลย สิบเต็มสิบโคตรอร่อยอ่ะวันไหนดูบอลทำกินกัน อันนี้ผมก็แนะนำนะท่านผู้ชมอย่าใส่แบบคือจะถ้าไม่ชมใส่อย่างนี้เลยก็ได้แต่ผมแค่รู้สึกว่าผมอยากจะให้มีเป็นสามชิ้นอย่างนี้ ผมว่าน่าจะสวยกว่าเนอะ นี่นะประมาณนี้กำลังดีแล้วก็ปิดฝาเดิมที่เขาให้มานะครับแล้วก็ใส่เข้าไปไฟกลาง มาท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วมากินก่อนเลยเดี๋ยวผมกินนี้ก่อนอันนี้ผมแนะนำขาดไม่ได้ครับเมนูนี้ พริกป่นญี่ปุ่นโทการาชิ นี่โปรยอย่างนี้ท่านผู้ชม ดูน่ากินป่ะ
โอ้ยหิวข้าว
โอ้โหดูน่ากินมากดูนี่ น่ากินนะยืดจริงอ่ะดูดิ มันเป็นรสชาติที่ไม่น่าจะเข้าได้จริงข้าวน้ำมันงาหมูชีสไม่เข้าได้แต่โคตรอร่อยเลยอ่ะส้มเมนูนี้กูว่าไม่มีอะไรสู้ได้แล้วมึงลอง มึงหิวอยู่ปะเนี่ย
ผมมีเรื่องเล่าไอ้นี้ด้วยพี่
เรื่องอะไรมึงมาเล่าตรงนี้ดิมึงเล่าให้เขาฟัง
ที่ เล่าให้พี่ฟัง
ไม่มึงมาเล่าให้เขาฟังมา
วันนี้พี่ส้มมันโมโหหิวมากมันก็เลยเข้าเซเว่นซื้ออันนี้เลยเมื่อประมาณสามชั่วโมงที่แล้วกลับมาปุ๊บ ผมก็เห็นว่าลุกลี้ลุกลนหอบเหมือนหอบฟางมาพี่ของเยอะๆใช่ไหมเอกสารอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะมาช่วยทำบอกไม่ต้องทำเลยนะเดี๋ยวจะไม่ถูกใจไม่ต้องทำเลยเดี๋ยวทำเองก็วางไว้เขาก็มาทำแต่พักหนึ่งเอาเข้าไมโครเวฟฉีกเหมือนพี่เลยอย่างนี้เลยครับเปิดไมโครเวฟปุ๊บทำไมมันร้อนจังวะผมก็จะช่วยเอ๊ะเดี๋ยวมันว่าเองไม่ช่วย สักพักหนึ่งเอาผ้ามันไม่มีที่จับไอ้ไมโครเวฟนะพี่เอาผ้าไปรองร่วงไม่ได้กิน โมโหโมโหแล้วมาลงผม
ยังว่ายด้วยเหรอว่ามึงต่อด้วยเหรอ
ใช่
ว่าว่าอะไร
เอาไอ้เครื่องนั้นมาเช็ดถูดิดิอะไรอย่างเงี้ย
นิสัยไม่ดีมีหน้า
โมโหหิวด้วยหงุดหงิดด้วย
ผมช้อปปิ้งอยู่ไอ้ส้มบอกพี่ต้องรีบมาแล้วนะมีหน้าแม่งหงุดหงิดกู
มันไม่ได้กินอ่ะแล้วมันคว่ำไปยังไงรู้ไหมพี่จะถึงที่อยู่แล้วอ่ะเป็นเมนูที่หนูจะกินวันนี้นะหนูไม่ได้กินอ่ะแล้วหงุดหงิดอ่ะ
อดแดก และนี่ก็ไม่ได้กินไอ้แบงค์กินทาโร่ทาโร่อบไมโครเวฟกินกันตั้งแต่เด็กแล้วสี่สิบปีบอกเลยสามสิบปีอ่ะผมกินกันมาท่านผู้ชมผมลองดูแล้วนะผมรู้ว่าทำไมชีสของ DAIRYGOLD MIXX อะถึงยืดแล้วไม่ค่อยขาดเพราะว่าเขามีมอสซาเรลล่าชีสเพราะผมลองเอาเชดเดอร์ชีสอย่างเดียวแผ่นอื่นเนี่ยมาลองดูของ DAIRYGOLD MIXX เขาก็มีนะที่เป็นแค่เชดเดอร์ชีสอะมันฉีกขาดง่ายเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทำให้ทุกอย่างมันเชื่อมๆกันยืดๆอะพอมอสซาเรลล่าชีสแล้วรสชาติอร่อยมากทาโร่ชีสเนี่ยผมว่าไม่น่าจะเข้าผมพูดตรงๆเลย ผมว่าทาโร่ต้องกินกับมันเองตัวมันเองแล้วจุดดีเลยนะกินทาโร่ใช้ส้อมได้เลยเพราะว่าชีสมันจะเป็นตัวทำให้ทุกอย่างมันเชื่อมกันเห็นป่ะแฟนผมชอบกินทาโร่มากยูเป็นคนที่ชอบกินทาโร่มากยูต้องมาพิสูจน์ว่าทาโร่ใส่ชีส DAIRYGOLD MIXX เนี่ยอร่อยไหมใส่ชีสลองดูดิ ไอ้ว่าอร่อยเอาตามความจริงนะ
อร่อย
ไม่น่าเชื่อนะ
ถ้ากรอบๆอร่อย
ว่าทำให้กรอบอะมาท่านผู้ชมปิดท้าย บะหมี่เกาหลีอันนี้พระเอกเลยอะนะคุกคุกหน่อยนะโอ้โหท่านผู้ชมดูดิ
โอ้โหมาแบบเต้นเลย
อืมเยิ้มเลยอะ อันนี้ perfect อันนี้คือใช่เลยเพราะว่ามันมีไอร้อนบะหมี่แห้งมาด้วยนะนึกออกไหมเนยทำให้ชีสเนี่ยยืดแล้วก็ยังคงยืดไปเรื่อยๆตลอดเวลาการกินอันนี้ให้สิบเงินอร่อยมาก
I'm off of the meds and it might get hideous. Why so serious? Run for your life cause it might get hideous. Why so serious?
แต่ถ้าผมต้องเลือกเลยนะผมบอกเลยมาม่านาโชอร่อยมากอร่อยสุดๆนะครับแต่ท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมอ่ะก็มีความคิดแปลกๆเหมือนผมแหละแล้วก็อยากกินอะไรแปลกๆอยากกินอะไรที่บางทีเรากินเราชอบกินของเดิมๆผมเป็นคนชอบกินของเดิมๆนะแต่เราอัปเกรดโดยการใช้ DAIRYGOLD MIXX ได้ DAIRYGOLD MIXX นะครับทำให้เมนูต่างๆเนี่ยอร่อยแล้วก็มีรสชาติมากยิ่งขึ้นครับหอมชีสยืดนะครับในหนึ่งห่อเนี่ยมีชีสสไลด์สองแผ่นเพียงแค่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะเพียงแค่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะท่านผู้ชมคุ้มมากในนี้มีสองแผ่นแถมตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับซื้อสองเนี่ยลดเหลือสามสิบสองบาทต้องรีบจัดแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเป็นของ เค ซี จี ด้วยของ เค ซี จี นี่คุณภาพดีบอกเลยนะครับ DAIRYGOLD MIXX ต่างกันสุดขั้วแต่ mix แล้วเนี่ยลงตัวสุโค่ยเลยครับ รีบจัดเลยนะท่านผู้ชมก่อนของจะหมด แล้วก็ตอนนี้เขามีกิจกรรมพิเศษด้วยนะครับ แถมลุ้นรางวัลพิเศษอีกมากมาย เพราะเขามีแคมเปญนะครับเมนูที่ต่างกันสุดขั้วแต่ mix แล้วลงตัวสุโค่ยนะครับ ให้ติด แฮชแท็ก DAIRYGOLD แล้วก็ แฮชแท็ก mix ลงตัวสุโค่ยนะครับ จะได้ลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษกันด้วยนะครับ สนุกด้วยอร่อยด้วยรีบไปจัดเลยนะครับท่านผู้ชมคงมีไอเดียที่จะทำเมนูของตัวเองอยู่แล้วแน่นอนดูผมก็ผมรู้อยู่แล้วทุกคนคนไทยเนี่ยเก่งเรื่องการประยุกต์มากลองดูครับลองไปหานะทุกคนมีเมนูพิเศษของตัวเองแน่นอนว่าเอาอะไรใส่อะไรอร่อยนะที่เราแนะนำเพื่อนลองดูถ้าติดแฮชแท็กที่ผมพูดไปนะครับ มีโอกาสได้รับรางวัลด้วยนะครับ รีบไปจัดกันเลยนะครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาครับ แล้วก็ถ้าใครอย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าใครมีเมนูที่เอาจะเอามาขิงผมว่าอร่อยกว่าของผมแน่นอนก็คอมเมนต์มาบอกผมแล้วกันนะครับ
ปิดตาด้วย
ขอบคุณครับ เขาไม่ให้จอดให้
จำไว้นะ เวลาข้ามถนนต้องจูงมือลูกคนเล็กก่อน
ใช่ ผมเดินข้ามถนนส้มจะจูงมือผมตลอด